สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบ่าวบ้านบ้าน channel เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆ ของการปรับ cross เบสของปรีแยก sub ครับ แบบนี้จะตัดวิธีที่ผมกำลังจะบอกนี่คือตัดเบสออกจากเสียงกลางแหลมได้ครับ เพราะโดยส่วนมากแล้ว ที่เขานิยมต่อกันเสียงกลางแหลมของ cross ใน ปรีแอมป์ เขาจะเอาไปใส่ช่องเสียงรวมครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคดีๆครับ มากันเลยครับ ครับผมเรามาดูข้างหลังกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปรีแอมป์ นะครับ ปรีแอมป์ แยก sub นะครับ มันก็จะมีช่อง Input Output แล้วก็ Sub Bass Output นะครับ แล้วก็ตัวปรับ cross ของ ปรีแอมป์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเร่งเสียงของพวกเบสนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูสายด้วยนะครับ สายต่อ สายต่อก็จะเป็นนี่ครับ สายที่ฝั่งหนึ่งเป็น jack phone ฝั่งหนึ่งเป็น เอ็ก แอล อาร์ เนี่ยครับ เราจะใช้สองสายครับนะครับสองสายหนึ่งคู่นั่นเองนะครับ วิธีการเสียบนะครับ ตัวแรก เราจะใช้เป็นเสียงกลางแหลมนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะต่อจากช่อง Output ธรรมดาเนี่ยครับ ช่อง Output ธรรมดา แต่กลางแหลมของเราเราจะใช้เสียบเข้าที่ช่อง Sub Bass เหมือนกันครับ Sub Bass Output นะครับ เราเอาไปฝั่งซ้ายนะครับ นี่ Sub L Sub L นะครับปึ๊บเสียบเข้าไป อีกอีกฝั่งที่เป็น เอ็ก แอล อาร์ เราจะใช้ไปที่ช่องช่อง A ของ Power นะครับนี่ครับ ช่อง A ของ Power Amp นี่ครับ แค่นี้ครับ สายสายที่เราจะใช้เป็นเสียงกลาง ส่วนเสียงเบส สายเสียงเบสเราก็จะเสียบเข้าไปที่ Sub Bass Output ช่อง R นะครับ Sub R นะครับ เสียบเข้าไปครับปึ๊บ เสียบเข้าไป อีกฝั่งเราก็จะใช้มาที่ช่อง B นะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นช่อง B เสียบเข้าไปครับ อันนี้ผมจะปิด off ไว้นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ซับวูเฟอร์ของ Power Amp นะครับ เราจะใช้แยก sub ของ Pre ครับ โอเคครับ ทีนี้สายลำโพงนะครับ สายกลางแหลมลำโพงตู้กลางแหลม เราก็จะมาเสียบที่ช่อง A ครับเนี่ยครับ ฝั่ง A นี่นะครับ สายเบสนะครับ ก็จะมาที่ช่อง B เพราะว่าเราเอาฝั่ง B นี่เป็นฝั่งเบสนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีปรับฝั่งนี้ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราต่อสายสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดที่ Pre ปรีแอมป์ ปึ๊บแล้วก็เปิด power amp นะครับ ผมต่อ ปรีแอมป์ กับ power amp ตัวข้างล่าง จะกดเล่นเพลงนะครับ โอเค มีสัญญาณเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงนะครับ อันนี้เป็นฝั่ง A นะครับ ที่เราใช้เป็นเสียงกลางแหลมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลำโพงก็จะใช้เป็นคู่นี้นะครับ คู่นี้เสียงกลางแหลม เดี๋ยวเบสจะเป็นตู้ บี วี สิบห้า นิ้วที่ได้มาใหม่ สองตัวครับ โอเคนะครับ เบสเร่งเสียงเบสแล้วนะครับ ฝั่งขวา เนี่ยครับเนี่ยครับ เราก็จะได้เสียงที่มันตัดขาด ตัดขาดยังไง ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดเสียงกลางแหลมลงนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้เอากลางแหลมขึ้น แล้วก็ลองดูเอาเบสลงนะครับเนี่ยครับ จะมีแต่เสียงกลางแหลม ไม่มีเบสเข้ามานะครับ เพราะเราเสียบช่องซับทั้งสองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายข้างหลังครับ เดี๋ยวเปิดเบสไว้ก่อนนะครับ มาดูกันที่ข้างหลังครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับ ถ้า ถ้าเราหมุนไปฝั่งขวา มันก็จะเป็นเบสอย่างเดียวเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นะครับ บางฝั่งกลางแหลมก็จะเป็น เบสอย่างเดียวเหมือนกันครับ ตู้สิบสองนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ถ้าเราเอามาไว้ตรงกลาง มันจะออกเสียงรวมทั้งเบสทั้งกลางแหลมนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเราหมุน มาทางซ้ายสุด เนี่ยครับ มันจะเป็นกลางแหลมอย่างเดียวครับ เบสเหมือนกันครับ ถ้า ฝั่งขวาเป็นเบสนะครับ ถ้าเราหมุนมา ตรงกลางเสียงก็จะออกรวมเหมือนกันครับ แต่ถ้าฝั่งซ้าย ก็จะเป็นแหลมอย่างเดียว เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราเสียบช่องซับทั้งสองฝั่ง ทั้งกลางแหลมทั้ง เบส แต่ว่าเรา จูนหา ตัดให้มันตัด ออก นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวมาลองลดเสียงตู้เบสลง ลดเสียงตู้เบสลงเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ฝั่งเบสเราไม่ได้เปิดแล้วนะครับ ผมจะให้เห็นถึงความแตกต่างของการตัด เสียงเบสออกจาก ตู้ลำโพงเนี่ยครับ คือฝั่งนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมลดลงแล้ว ดูนะครับ ฝั่ง L ที่เป็นกลางแหลม หากปั๊บนี่ จะเป็นเสียงรวมละ แต่ถ้าหมุนไปทางขวาสุด นี่จะเป็นเบสอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ ข้อดีของมันคือมันตัดขาดกว่าเสียบ ช่อง output ธรรมดานะครับ ถ้า output เราตัดเป็นเสียงกลางแหลม มันก็จะยังมีเสียงเบสเข้า เพราะว่าเราปรับที่ ปุ่ม volume ข้างหน้าเนี่ยครับ ที่จูน เพราะฉะนั้นใช้แบบนี้จะตัดขาดกว่า นี่ครับ อันนี้ยังรวมอยู่ แต่เรา นี่ครับ ตัด จะเป็นแต่เสียง กลางแหลมอย่างเดียวเลย ไม่มีเสียงเบสปน นะครับ นี่ แค่สองนะ นี่แหละครับ ข้อดีหรือเทคนิคดีๆ ที่ผม หาเจอ จะได้ไม่ต้อง ใช้ตรงนี้แล้วมันออกเสียงรวมตัดเบสออกจากตัดเสียงเบสออกจาก ตู้กลางแหลมไม่ได้ ถ้าใช้วิธีนี้เราจะตัดเบสออกจากตู้กลางแหลมได้ครับ โอเคครับ ผมก็ได้นำเทคนิคดีๆมาฝาก พี่ๆน้องๆชาวเครื่องเสียงรากหญ้าของเรานะครับ ถ้ายังไง ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสดีๆผมจะมาแนะนำวิธีการต่อ อ่ามิกเซอร์แล้วก็ อี คิว cross แล้วก็ power สองตัวครับ จะเล่นเป็นสเตอริโอก็ได้ครับเนี่ย มี power สองตัวแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ